มะนาว เราหย่ากันเถอะ ผมคิดว่าคุณก็น่าจะรู้สึกเหมือนกัน เราสองคน คงกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะหย่าก็ได้
เมื่อความรักที่เคยมีจืดจางลง เรายังจะอยู่ด้วยกันได้ไหม
มะนาว นี่เป็นของขวัญครบรอบนะครับ
ขอบคุณนะคะฟีฟ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฉันรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาของเรา เราก็เป็นได้แค่ คนที่อยู่บ้านหลังเดียวกันก็แค่นั้นเอง
มะนาว เราหย่ากันเถอะ ผมคิดว่าคุณก็น่าจะรู้สึกเหมือนกัน เราสองคน คงกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะหย่าก็ได้ แต่ฉันมีข้อตกลงข้อหนึ่ง
ข้อตกลงอะไร
หลังจากนี้อีก1 เดือนทุกวัน คุณต้องทำตามสิ่งที่ฉันต้องการ4 อย่าง ถ้าเกิดว่าครบ1 เดือนแล้ว ฉันจะไม่ยุ่งวุ่นวายกับชีวิตคุณอีกต่อไป
ได้
เดี๋ยวก่อน คุณต้องกอดฉันก่อน นี่เป็นสิ่งแรกที่ฉันต้องการให้คุณทำ
ผมไปทำงานก่อนนะครับ
ส่วนเรื่องที่สองที่ฉันต้องการให้คุณทำก็คือ จับมือฉัน
เรื่องที่สามที่คุณต้องการให้ผมทำ ผมก็ทำเรียบร้อยแล้ว แล้วเรื่องที่สี่ล่ะคืออะไร
เรื่องสุดท้ายที่ฉันต้องการให้คุณทำ ก็คือ ก่อนนอนทุกคืน คุณต้องบอกรักฉันด้วย
ผมรักคุณ
เดี๋ยวก่อน แต่งตัวให้มันดีๆหน่อยสิคะ
ผมไปทำงานก่อนนะครับ เครื่องซักผ้าของเราก็ซักผ้าสะอาดเหมือนกันนะเนี่ย เออมะนาว ผมขอถามอะไรคุณหน่อยสิ สามเรื่องที่คุณให้ผมทำเนี่ย ผมก็พอเข้าใจได้นะ แต่ทำไม คุณต้องให้ผมมาซักเสื้อผ้าด้วยล่ะ
ฉันไม่บอกคุณหรอกค่ะ
โอ๊ย เอ้า มะนาวฝนตกแล้วนะครับเรารีบไปกันเถอะ มะนาว ผมรักคุณนะครับ
ฟีฟ่า ฉันรักคุณนะคะ
ผมก็รักคุณเหมือนกันครับ
ถ้างั้นฉันขอตัวไปก่อนนะคะ
ครับโชคดีนะครับ แต่ทำไม คุณต้องให้ผมมาซักเสื้อผ้าด้วยล่ะ มะนาว สุขสันต์วันแต่งงานของเรานะครับ นี่คุณใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรอ่ะทำไมหอมจัง
ฟีฟ่าคุณจำได้ไหมคะว่าดอกไม้ดอกแรกที่คุณซื้อให้ฉันคือดอกอะไร
ดอก กุหลาบ
ใช่ค่ะ
น้ำหอมกลิ่นกุหลาบนี่เอง มะนาว ผมสัญญานะครับว่าผมจะจับมือคุณแบบนี้ทุกวัน และทุกคืนก่อนนอน ผมจะบอกรักคุณและกอดคุณนอนทุกคืนเลย
แล้วงานบ้านใครจะเป็นคนทำเหรอคะ
เดี๋ยวงานบ้านเนี่ยผมจะเป็นคนทำเองครับส่วนคุณก็รับผิดชอบทำหน้าที่ภรรยาแสนสวย แค่นี้ก็พอแล้ว
นี่คุณพูดแล้วนะคะต้องทำให้ได้ด้วยล่ะถ้าเกิดว่าคุณทำไม่ได้ ภรรยาแสนสวยของคุณฉันก็ไม่อยากจะเป็นแล้วนะ
ครับชีวิตคู่ของเราสองคนเนี่ยต้องมีความสุขแน่นอน
ถ้าเกิดว่าคุณทำไม่ได้ ภรรยาแสนสวยของคุณฉันก็ไม่อยากเป็นแล้วนะ
มะนาว ผมขอโทษนะครับ ผมผิดเอง ที่ลืมเรื่องที่เคยสัญญากับคุณเอาไว้ ต่อจากนี้ไป ผมสัญญานะครับ ว่าผมจะเอาใจใส่คุณ รักคุณ และดูแลคุณให้เหมือนวันแรกที่เรารักกัน มะนาว คุณกลับมาคืนดีกับผมเถอะนะ
ค่ะ